ข้อแปดบอกว่า ถ้า ซิกมา xi i ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเท่ากับสิบห้าแล้วก็ซิกมา xi กำลังสอง i ตั้งหนึ่งถึงห้าเท่ากับห้า ห้าแล้ว ซิกมา xi ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าของ สอง xi ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ฮะโอ้โหคิดไงดี อืม คิดไงดี มองออกไหม มองออกไหม ข้างหลังเป็นอะไรอย่างนี้เขาเรียกเป็นอะไรสมการอะไร กำลังสองสมบูรณ์น่ะใช่ปะ คิด เออเออเออคิดข้างหลังให้เป็นพหุนามก่อน โอเคไหม พอเป็นพหุนามแปลว่ามันจะมีพจน์ หนึ่งบวกลบพจน์สองบวกลบพจน์สามอย่างเงี้ยพอแยกเป็นพจน์แล้วเราจะสามารถแจกซิกมาเข้าไปได้ทันป่ะ ทันป่ะทันป่ะ คิดข้างหลังให้เป็นพหุนามก่อน ตอนนี้มันเป็นสมการกำลังสองอยู่ถูกป่ะ คิดให้เป็นพหุนามก่อน ก็คือจับยกกำลังสองเลย ใช้สูตรเลยมา เพราะฉะนั้น สอง x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ ใช้สูตรเลยว่ามา เร็วๆช่วยหน่อย อย่าหน้ากำลังสอง สี่ x กำลังสองแล้วไงอีก ลบสองหน้าหลังว่ามา ไม่หกสองหน้าหลังท่องท่องให้ดี สิบสอง x บวกหลังกำลังสองคือ จบไหมจบไหมจบไหมจบนะจบนะ พอทำอย่างนี้แล้วค่อยใส่ซิกมาครับใส่ซิกมา ซิกมาหลังน่าเกลียดมากเลย ชึกชึกโอเคไหมใส่ซิกมานะ พอเธอใส่ซิกมาแล้วเธอค่อยแจกซิกมาทันไหม เนี่ยใส่ซิกมาเธอแจกซิกมา ซิกมาหลังก็จะแจกได้เป็น สี่ซิกมา x กำลังสอง ลบสิบสองซิกมา x แล้วก็บวกซิกมาเก้าทันไหม โอเคไหม อือฮึ เอาขึ้นมาอีกหน่อยอ่า เสร็จแล้วก็ มันบอกมาแล้วนี่ซิกมา x กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ห้าห้าใช่ป่ะ ก็คือสี่คูณห้าห้า ลบซิกมา x มีค่ากับสิบห้า สิบสองคูณสิบห้า บวกซิกมาเก้าไอ้เก้าเนี่ยซิกมาที่เป็นตัวเลขก็คือเก้าคูณกับจำนวนถูกป่ะเก้า ห้า สี่สิบห้าก็คือเก้าคูณห้า โอเคไหมครับ คิดเลขนี้ก็ออกแล้วนี่ เนาะเนาะเนาะ สี่คูณห้าห้าได้เท่าไหร่เก้าห้าสี่ห้าเขียนไว้ก่อนทีละตัว สี่คูณห้าห้าได้เท่าไหร่ สี่คูณห้าสิบได้เท่าไหร่สี่คูณห้าสิบได้เท่าไหร่ อ่าสี่คูณห้าห้าก็ได้สองร้อยยี่สิบทันป่ะ <laughs> โอเคไหมเออ อ่ะสิบสองคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ ยากอีกเอา เอาสิบคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแล้วสองคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ เอาร้อยห้าสิบบวกสามสิบเป็นร้อยแปดสิบทันไหม อ่ะสรุปแล้วเหลือเลขเท่าไหร่ฮะ สองร้อยยี่สิบลบร้อยแปดสิบก็เหลือ เหลือสี่สิบ สี่สิบบวกสี่สิบห้าคำตอบคือแปดห้าครับผม โอเคไหม มีไหมเนี่ยมีช้อยแปดห้าไหมดูสิ มีช้อยที่สี่ นะฮะ คิดอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าลอกไปลอกไป ตอนนี้ iPad รู้สึกมีความรวนนิดหน่อย เดี๋ยวจริงๆอยากเขียนข้างบนใหม่ให้สวยๆได้ไหม ซิกมา สี่ เอ็กซ์ อ่ะ อ่ะเห็นไหมชีวิตก็จะดี นะนะนะเรียบร้อย เสร็จแล้วบอก อือฮึ